สวัสดีและยินดีต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศกำกับติดตามการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนวัดมโนรมสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสามดิฉันนางสาวพัชรินเหลาบัว
และดิฉันศิลชัดดาบุตรค่ะ หากทุกท่านพร้อมแล้ว ไปพบกับการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนของโรงเรียนวัดมโนรมของเรากันได้เลยค่ะ
ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนวัดมโนรม ตั้งอยู่เลขที่ สิบแปด หมู่ เก้า ตำบลทุ่งสุขลา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี บริหารงานโดย นายสัญชัยฉลาดคิด ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางอดิสาเสนแก้ว รองผู้อำนวยการ มีครูผู้สอนจำนวน ห้าสิบเอ็ด คน บุคลากรอื่นจำนวน ห้า คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน จำนวน สามสิบสอง ห้องเรียนแบ่งเป็นระดับปฐมวัย จำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม คน ห้า ห้องเรียน ระดับประถมศึกษา จำนวน หกร้อยเก้าสิบ คน สิบแปด ห้องเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สามร้อยเก้าสิบ คน เก้า ห้องเรียน
วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนวัดมโนรมจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน ก้าวทันเทคโนโลยี มีจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม เพียบพร้อมคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนมีส่วนร่วม
เพื่อให้การเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สร้างความปลอดภัยและความมั่นใจให้กับนักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนวัดมโนรมได้มีแนวปฏิบัติเพื่อเตรียมความพร้อมดังนี้
หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการ
นักเรียนและคณะครูต้องสวมหน้ากากอนามัย มีจุดบริการเจลแอลกอฮอล์ไว้ให้นักเรียนล้างมืออย่างสม่ำเสมอทำความสะอาดห้องเรียน ห้องน้ำ และโรงอาหาร ทั้งก่อนและหลังใช้งานเป็นประจำ ผ่านกิจกรรม ห้าสอ คณะผู้บริหารได้มีการจัดประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน เพื่อทำความเข้าใจและเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน จัดทำแผนการปฏิบัติการประจำปี มีคำสั่งแต่งตั้งมอบหมายภาระงานให้ครูรับผิดชอบอย่างชัดเจน ได้แก่คำสั่งแต่งตั้งครูเวรประจำวัน คำสั่งแต่งตั้งหัวหน้าครูประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้ หัวหน้าครูกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และครูระดับชั้นประถมวัย คำสั่งแต่งตั้งครูประจำชั้น และครูที่ปรึกษาชั้นเรียน คำสั่งแต่งตั้งคณะครูรับผิดชอบโครงการ กิจกรรม ประจำปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก คำสั่งแต่งตั้งคณะครูรับผิดชอบงานบริหารงานโรงเรียน สี่ ฝ่าย
สอง ด้านอาคารสถานที่
คณะครูได้มีการจัดตกแต่งห้องเรียน และห้องศูนย์การเรียนรู้ต่างๆ เพื่อเป็นสื่อการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน มีการทำความสะอาดห้องเรียนและบริเวณโรงเรียน จัดโต๊ะจัดเก้าอี้ให้เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน มีการปรับปรุงบริบทรอบโรงเรียน เช่น สร้างโรงจอดรถจักรยานยนต์สำหรับนักเรียนเพื่อความเป็นระเบียบและปลอดภัย ซ่อมแซมและปรับปรุงหลังคาโรงอาหาร อาคารน้อมศิลป์ ห้องน้ำนักเรียน ถนนภายในโรงเรียน เช็คระบบและอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ให้พร้อมใช้งานและมีความปลอดภัย ซ่อมแซมประตูหน้าต่างที่เสียหาย ฉีดพ่นยากันยุงทั่วบริเวณโรงเรียน โดยได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลนครแหลมฉบัง
สาม ด้านคุณครูผู้สอน
ในภาคเรียนที่หนึ่งนี้ โรงเรียนวัดมโนรมได้มีการจัดจ้างคุณครูอัตราจ้างชั่วคราว จำนวนสองคน ได้แก่ เอกวิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาภาษาอังกฤษ และยังได้รับการสนับสนุนพนักงานราชการจำนวนหนึ่งอัตรา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม เพื่อให้มีคุณครูเพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอนฝ่ายบริหารงานวิชาการได้จัดประชุมวางแผนเพื่อทำปฏิทินการศึกษา ตารางสอน ตารางการจัดกิจกรรม ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ครูผู้สอนทุกคนมีการจัดทำโครงสร้างรายวิชา กำหนดการสอน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สื่อการเรียนรู้ นวัตกรรม เทคโนโลยี และวางแผนการสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียนที่มีปัญหา เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้น
สี่ ด้านการส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้
มีการรายงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาทุกปี มีการจัดทำแผนการนิเทศภายในสถานศึกษาประจำภาคเรียนที่หนึ่ง และมีการนิเทศห้องเรียนเพื่อประเมินความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน โรงเรียนวัดมโนรมได้ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะความรู้ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสร้างเป็นแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งหมด สิบห้า ฐานการเรียนรู้ ได้แก่ ฐานสวนสานต่อที่พ่อทำ ฐาน เอ็ม อาร์ Bakery วิถีพอเพียง ฐานขุมทรัพย์มโนรม ฐาน เอ็ม อาร์ Healthy ฐานนางฟ้ามาโปรด ฐานเป็ดไข่อารมณ์ดี ฐานเกษตรสาธิต ฐานคนมีน้ำยา ฐาน เอ็ม อาร์ Magical Salon ฐานฝีไม้ลายมือ ฐานธนาคารใบไม้ ฐานแคคตัสมัดย้อม และฐานน้องเดือน เพื่อเป็นการเตรียมผู้เรียนให้มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ห้า นโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปี
ทางโรงเรียนได้จัดสรรอาหารกลางวันและนมที่สะอาดปลอดภัยและเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีการแจกเครื่องแบบนักเรียน อุปกรณ์การเรียนและหนังสือเรียนให้กับนักเรียนทุกคน
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรับชมการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่หนึ่งของโรงเรียนวัดมโนรมของเรา
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ